อยู่ไหนแขกรับเชิญนี่ฮะ
ใช่ไต่โอ
เออขอโทรหาเขาก่อน
เออ
ดีค่ะตอนย้อนอยู่ไหนแล้วน้อง
อ๋อถึงแล้วค่ะถึงงานแล้วค่ะพี่
ฮะมึงเข้าไปในบ้านกูแล้วเหรอ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อะไร
ดูในในความสวยงามค่ะ
นายอาตรวจ นายเขามึงซวยบันปลือไม่ได้ทาค่ะ
ไม่ จริงๆคือไม่เคยเลยนะนี่กลัวมาอันนี้อย่างคุณแก
แรงแรงปกติมึงมึงต้องคุยตอบไหม
เขาบอกว่ารักแท้แพ้แดดดอนแดดที่ว่าเร็วเนี่ยอย่างแท้นี่
อืม มัน แพ้นี่จากแผลซัมซุงกาแล็กซี่
ถูก
เอ สี่ สอง ห้า จี ค่ะ
อันนี้ถือว่าถูกต้องเลย
เอออันนี้
เออ
ถูกต้องเลยปลาชิ้นเดียวแต่ค่ายห้าสิบบาทได้
อ่า
สี่สามสองไป
ล็อกล็อก
อะไร
อยู่ไหนอ่ะ
ใคร
หลอดไอ้เนียน
ส่งของเหรอ
เออ หลอดไอ้วัดนี้วัดที่เขาขายของของมือสองงั้นอยู่ไหนอ่ะที่ให้เขามาหลับของไปขายต่อนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรออยู่ไหนแขกรับเชิญนี่ฮะ
ใช่ไต่โอ
เออถ้ามันเปลือ
เฮ้ย
โทรตามเลย
ฮะก็ต้องโทรตามแล้วเนาะ
เอออันนี้ก็ถือธรรมชาติเหมือนกันนะ
เออเฮ้ มันทากันเหนื่อยนี่ทานี่ไม่มาสักที่นี่ฮะ
เออ ใช่ไต่ลองโทษเลยลองโทษเลยตา
เออลองโทรแรกนะเออเพราะว่าอะไรได้โทรศัพท์มาไหมแล้วนี่เออ
เออลองโทรหน่อย อ๋อ
ซัมซุงราคาไม่แรงมื่นตอนตอนเองนี่ตอนพราวกันนะ
ไม่ใช่
พอสุดยอดนี้มึงตอนตอนนี้แต่ความแรงที่มีนี่ว้าวเลยเพราะว่ามาแบบ ห้าจี
เออ
หมัดต้านพอดีเออ
อืม มาต้านจัดขอโทรหาเขาก่อน
เออ
เออ
ก็ดูไม่ค่อยเมื่อยนะกดกดเบอร์กดเบอร์
เออก็ดูแรง โอ้โหแรงแรงสุด
ก็เห็นเขาโฆษณากันเห็นเขาเป็นวิดีโอเลย
เออ ให้เราทำเอง
เออเราก็อยากได้บ้างโทรวะโทรวะ
เออตามตามตามที่ตามที่
อยู่ในแล้วอีตอนย้อนตู้น
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะตอนย้อนอยู่ไหนแล้วน้อง
อ๋อถึงแล้วค่ะถึงงานแล้วค่ะพี่
ฮะ มึงเข้าไปในบ้านกูแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ในเลื่อนเหรอ
เอ้า
มึงมาบันเพลือเห็นโบ้ชายอยู่นั่งอยู่ในบ้านนะ
ค่ะคนชายนั่นแหละค่ะ
เอ้ามึงมาแบบคนชายเหรอวันเนี้ย
ใช่
เอ้ามึงเหรอเอ้าอยู่ข้างในแล้วโอเคหวัดดีค่ะน้องหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ ชื่อตอนยอนค่ะ ตอนยอนตาตอนยอนหน้ากระแดงตูดกระงอนถ้าอยากรวมกับนอนไม่คิดสตางค์ค่ะ
จ้า อ่า เดี๋ยว
อะไรนะ
คนตายไล่เกิดตอนยอดนะฮะ
มันเป็นความกิ๊บเก๋
คือ
มันสร้างความชะง่นใจให้กับผู้ชายเมื่อแรกพบ
เออ ไอ้คนชายเขาง่วงว่ะพี่ ตัวไล่
เฮ้ย
ทำไมถึงต้องตอนยอนน่ะ
ขึ้นมาห้าอะไรอ่ะมันต้องแบบคิดชื่อไม่เข้าเข้าวงการตุ๊ดใช่ไหม
อืม อืม อ่า
เออก็เลยแบบว่าเอ้ยเราต้องสร้างอีกรังขึ้นมาถ้าเป็นคนใต้เนี่ยมันเหมือนเดิมแล้วก็เลยแบบเอ้ยลองเป็นสาวเหนือดูบ้าง
อ่า ตอนย้อนเลย
ตอนย้อนเลย
ถ้าไอ้ในสื่อนี่มาตอนมหาลัย
ตอนปีหนึ่งค่ะ
น้องเป็นคนที่ไหน
น้องเป็นคนจังหวัดพังงาค่ะ
พังงาเหรอ
แต่จริงๆมีความไฮบริดนะก็คือเฮ้ยคุณแม่เป็นคนสงขลาเอ้ยอย่าพูดคนสงขลาเลยเป็นคนระโนด
อะไรล่ะ อ่า ระโน
อยู่แค่พันลูกอยู่แค่พันลูก
ระโนดยุทธบรรลุก็คือมี
สรุป
มีมีมีความเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
อยู่ด้วยกับสงขลาดิ
พังงา สงขลาปันลุงนครเหรอ
เอออยู่เกิดและเติบโตที่จังหวัดพังงาค่ะ
อ๋อตอนยอนคือ creator คนใหม่ของแบบเออวงการสาวใต
ว้าว เอ้อ
อ่าวงการสาวใต้ต้องบอกก่อนว่าอ๋อดีกรีไม่ธรรมดาปัจจุบันเรียนอยู่
ค่ะ อืม เรียนอยู่คณะครุศาสตร์จุฬาค่ะเอ
แหมถ้าไม่ไร้บางคอนเทนต์เราเป็นบันพลือ
อ มีเป็นคลิป parody ก็มีตอบคำถามเวลาคนมาปรึกษาอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีร้องเพลง
อ่า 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 อ่าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับผักใต้มันเลยไหม
ก็มีรวมๆกันค่ะ
อ่าคอนเทนต์อะไรแบบภาษาใต้ที่แบบเราทำแบบว่าเอออันนี้แบบ
ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นแบบว่าวลีที่เก๋ๆคนใต้เข้าใจแบบนี้
อ่า อ่า
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยทำร้อยเหรอ
อ่าอย่างเช่น เออทำรถเออ
ทำร้อยเหรอ
เออ
เออแบบเป็นการห้าเรียวเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ว่าอ่ะใครทำร้อยเชิญในครัวหวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับคือไม่ขายยาออกมาแรงเลยแต่ว่ามันถึงเวลานะแค่ต้องออกมาแรงสักทีทุยแรงสักทีนึงฝากถึงไอ้พวกวัยรุ่นชาวใต้นะครับใครจะมันทำร้อยเชิญในครัว
อ่าเอาเอาคำว่าร่อยมาเล่น
อ่า
อ่า
อย่างนี้เออแบบมึงมึงทำร้อยเหรอทำร้อยเหรอทำร้อยไปนะในกวนอ่าถ้าถ้าเป็นคนกลางถ้าพูดว่าทำร้อยเนี่ย
ค่ะอืม อืม เออ
ก็คือคิดเข้าใจว่าเดี๋ยวจะเอ้ยฉันทำกับข้าวอร่อยเดี๋ยวฉันไปทำให้นะ
เธอ เข้าใจว่า
อืม
แต่ไม่ได้มีแค่นั้นคนใต้ถ้าพูดว่าทำร้อยเนี่ยต้องดูด้วยว่าเขากำลังสื่ออะไรอยู่แต่
ค่ะ อืม
เออ
เนี่ยแบบมึงเดินมาอีฝนมึงเดินมาแล้วหน้าตาหน้าตาแบบอุ้ยดูน่าตบอ่ะ
เออเออ เออเออเออ
เออ
คนใต้เห็นแล้วก็จะแบบทำร้อยเหรอน้องนะ
เออ
ทำร้อยเหรอก็คือทำเก่าอะไรอย่าง
เออ
อ่
งี้แบบเป็นเปรี้ย
อืม
า
วมาก่อ
อ๋
เออซ่านักอะไรอย่างงี้
ใช
อ
่
เราก็เลยเอาเอาวันนี้มาทำเป็นคอนเทนต์
อ่าประมาณนั้นค่ะ
อ่า เห็นหน้ากันแล้วเจ้าตายอยู่สองคนไปนี่หลายคนก็นึกนึกถึงอะไรคะชาฉากเออ
ค่ะ ไม่ใช
ไม่ใช่
มัน่ก็ธรรมดาไปวันนี้ชาไม่ฉากค่ะวันนี้เราต้องมันมาชาเล้นวะแหละนะเออแล้วยัง
เออ อุ๊ย
ยังชาเล้นอะไรให้แบบได้ทำกันสองคนเดี๋ยวเราต้องแข่งกันใครชนะก็คือเราจะมีมีแบบของควันหายให้แบบได้แบบได้ได้คล้องรับเล่นอ่ะ
ค่ะ ได้ เออ
เออ
ได้แต่ตอนนี้ไม่มีเรนเลยทำคืนเดียว
เอาเอาก็ได้เล่นอ่ะเดี๋ยวกูให้เล่นมึง
อ๋อโอเค
เออให้ไปเลยให้มึงโยนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่น challenge กันว่าค่ะมาค่ะวันนี้
วู้
challenge ที่เราจะเล่นกันนะคะก็คือเซสิบสองวิ challenge ค่ะเอ
ค่ะมันผันพลือคะ
อ วันนี้เราจะให้แข่งทำอะไรกันในแบบสี่สิบสองวิ
อืม
เออเราต้องแข่งแข่งแข่งกันซึ่ง challenge แรกก็คือนี่เราต้องแข่งกันหมัดทุ่งแกง
ค่ะ
เออเราชีวิตเคยหมัดทุ่งแกงบ้างไหม
จริงๆคือไม่เคยเลยนะนี่กลัวมาอันนี้อย่าว่าตุ้งแก <laughs> ก็เคยค่ะและก่อนเออแม่เคยค่ายนมอยู่ในพในลาดกันในช่วงช่วงชีวิตนึง
แรงแรงปกติมึงมึงต้องพูดคุยตอบไหม ขายนมเลย
ขายนมหวาน
อ๋อ ขายนมหวานนี่แม่เคยขายข่าวก็เคยเคยช่วยแม่แกะอยู่
เป็นคนดีสักเลยค่ะ
สี่สามสองไป
โอ๊ยไม่ชนะเลยอ่ะ
เออมันต้องแบบนั้นมันต้องแบบนั้น
สามสิบวิ
เยี่ยมือสั่นอีเปรตอีเปรต
อย่าเฉเอิดไป
เร็วกว่านี้แล้วยี่สิบวิแล้ว
ช้ามากเร็ว
เร็วๆก่อนย้อน
หนูรู้แล้วว่าหนูทำไงให้หนูชนะ
ทำไมอ่ะ
มึงตอบมึงนะ
ยิงแต่กำลัง
แปด เจ็ด หก ห้า สี่สาม
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
หนึ่งหมดเวลา วางวางวางมือ
วางมือวางมือ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อะไร
ดูเน้นเน้นความสวยงามค่ะ
นายเขามือซ้วยแบบเบลือ
ไม่ เอาเอาสิได้สิ
ถือว่าสวยไหมยังไม่สวยแต่ว่ามันกระไดแต่ว่านี่มันอาจจะหมัดสไตล์หนุ่มว่านเลยนี่
เออ
มันอีทนึงแหละแต่ละอย่างนั้นน่ะ
สองทุ่ง ตอนย้อนได้ไปสองทุ่ง
สองทุ่ง
ของฉัน
อุ้ย
อันนี้ถือว่าถูกต้องเลยถูกต้องเลยปลาชิ้นเดียวแต่แค่ห้าสิบบาทได้
อ่ะก็ฉันได้ทุกถุงไหม
ได้ถูกทุ่งนะ
ได้สี่
เตะทุ่ง
เตะถุงเอ๊
พี่เจนนี่ชนะไป
Congratulations
อ่ะไปสู่เกมที่สองกัน
ไปไปดูกัน
มาค่ะ
อ่ามาค่ะ challenge ที่สองก็คือแกะลูกต่อสี่สิบสองวิ challenge กัน
สามสองไป เร็วๆตอนย้อนอย่าทำมาเป็นแบบแอปแอปอย่าแอปอย่าแอป
พี่ มันยากนะ
ไปถึงแกะไปถึงแกะต่อหรือว่าอะไร
พี่มันเจ็บอ่ะ
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงอะไรเนี่ยเจ็บมึงพูดถึงอะไร
อุ้ยถ้าฝักใหญ่มันจะแกะง่ายนะ
หรอ
อ๋อเหรอ อันนี้ฝักอ่อนๆนะอีเจน
อุ้ยหนูปวดมือพี่
สิบห้าวิสุดท้าย
เร็วเร็ว
ตอนย้อนทำไมมันแกะไม่ออกเลยวะของมึงอ่ะฮะ
เปลือกเปลือกมันแข็ง
เออมันแข็งหรือเปล่าใช้ฟันดิตอนย้อน
จริงเหรอพี่มันขมนะ
ใช้ฟัน
ห้า
เร็วเร็ว
สาม
มึงใช้ฟันดิ
สอง หนึ่งหมดเวลา
เออ
หยุดหยุดหยุดตรวจเลยไหนของตอนย้อน
หนูมีความเขียวมากกว่านะ
หนึ่ง
ไม่เขาหนูเม็ดใหญ่ไง
สองสามอันนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
แอบแอบ
อันนี้คนแก่หน่อย
ให้คนเท้ากิน
สามคะแนนตอนย้อนได้สามคะแนนของพี่เจนนี่
ล่ะ
พี่เจนนี่ได้ไปห้า
เอ๊
ใต้คนจริง
อ่ะสรุปเกมที่สองเจนนี่ก็ชนะอีกแล้วเออเนี่ยหน่องทำร้อยแต่พันเรือแพ้จ้ะต้องเกมชนะไปนะคะอ่ะแสดงว่าเจนนี่ชนะเย
ภาพลอย
เย้
้แล้วก็คือจะได้ของขวัญเหรอ
ใช่
ของรางวัลจากรายการล็อกล็อกเพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นเกม สี่สิบสอง วิมา เพราะฉะนั้นของรางวัลของเราก็คือได้ช้อปปิ้งอะไรก็ได้ฟรี
เออจริงเหรออยากที่ได้คือช้อปฟรีเลยเหรอ
ว้าว ช้อปปิ้งกดอะไรได้เลยแต่ว่ามีเวลาให้
ภายใน
สี่สิบสอง วินะ
ฮะ
อยู่จะช้อปปิ้งออนไลน์อะไรก็ได้ภายใน สี่สิบสอง วิกดอะไรได้ก็เอาอันนั้นเลย
ก็คือกูต้อง challenge อีกอีกเหรอ
ใช่
เราคือไงช้อปปิ้งออนไลน์เลย
ใช
เออ
่
เออ เก๋จัง
โอเคฉันมีเวลาแค่สี่สิบสองวิในการช้อปปิ้งเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าเข้าสามารถเข้าหน้าแบบ
เออ อ่ะให้เข้ารอตอนนี้ได้เลย
ได้เลยใช่ไหมเออมันจะเริ่มนับตั้งแต่ฉันกด
เออ ใช่ตั้งแต่จิ้มหน้าจอปุ๊บจับเวลาเลย
เออจนต้องแบบต้องจ่ายตังค์ด้วยหรือเปล่า
ต้องจ่ายตังค์ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติสี่สิบสองวิอ่ะถ้าเกิดเธอกดจ่ายตังค์ไม่ได้คือไม่ได้ของสักอย่าง
ใช
อันนี้คือไม่ได้ก็คืออย่าโลภ
่
สี่สิบสองวิเท่านั้น
ไม่กลัวจ้ะหลกพิงอยากได้อะไรมั้ง
ที่ขนมส้มกันแม่อยากได้แม่อยากกินน้ำส้ม
อ๋อ อ๋อได้
ลูกพิง
ชื่อเพราะมากเลยลูกพิง
ไม่ใช่ชื่อตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ก็คือลูกกระจอก
ลูกกระจอกภาษาใต้ลูกพิงคือลูกกระจอก
อืม พร้อมไหม
พร้อมค่ะเตรียมตัว
อ่ะ
ห้าสี่สามสองจับเวลา
ไปอุ้ยซื้ออะไรที่เคยซื้อไว้ในเลยดีกว่า
อย่าลืมนะคะ เอาเลยเอาเลย
อะไรอะไรอะไรดีอ่ะเพิ่มลงหลักเค้นหนังยางอยู่ไหนหนังยาง
เอาไปทำอะไรอะฮะ
มาแกง
ติดใจ
เพิ่มลงหลักเค้น เพิ่ม สาม
เร็วจ่ายตังค์เลย
ว้ายมือหมดเวลาแล้วเหรอจ่ายตังค์ติ๊กทั้งหมดสามแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
สู้ๆค่ะ
เงิน
เร็ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เลิศ
เรียบร้อยจ้ะ
เย้
เฮ้อุ้ยเธอดูได้มาหลายอย่างมากจ้าเนี่ย
เลิศ
โอ้อันนี้ถือว่าเป็นแชมป์ช็อป
เออ
โปรสุด
เออ ขนาดฉันชอบอยู่แล้ว
อืม
เออแล้วมีแค่สี่สิบสองวิแล้วช็อปได้หลายอย่างเลย
ฉันแบบ ก็ช็อปบ่อยอ่ะเอออันไหนที่แบบที่ช็อปที่ช็อปแบบมีอยู่เยอะข้างบนอ่ะ
เออ
แสดงว่าสี่สิบสองวิต้องทำอย่างอื่นได้เร็วมากเหมือนกัน
ยกเว้นแกะลูกตอแกะลูกตอเกือบแพ้แกะลูกตอมันไม่มีตัวช่วยไงแต่ฉันมีตัวช่วยนี่
อ่า อ่
เอ
ฉันช็อปบ่อย
า
อ
ฉันใช้ Samsung Galaxy เอ สี่สอง ห้า จี ใช้ช็อปตลอดจ้ะเป็นสมาร์ทโฟนสายพันธุ์ speed แรงทุกสเปคเธอเร็วแล้วก็แรง
อืม
หมายถึงที่เราชอบกัน
ใช่เร็วเร็วแล้วก็แรงแรงเลย
แรงแรงเออ
มันไดเรกออกอะ
อันนั้นมันมันมันแค่เร็วกับแรงอย่างเดียวแหละแต่นี่คือเร็วแรงที่รองรับสัญญาณ
เออ
ห้าจี แล่นได้แบบไม่สะดุดนี่
อืม
นู่ครับขับรถขึ้นควนก็คือไม่มีดุดอะไรเลยเพราะว่าอะไร
ค่ะ
ห้าจี จ้ะ
อืม
เออแล้วขับไปเลยนะขับขึ้นควนไปลอยควนครับอย่างชอบได้เพราะว่าอะไรแบตมันอึดทั้งวัน
เออ
นี่ไฮสนุกแบบช็อปมันแบบได้คล่องเร็วว่าใครเห็น
สุดยอดเลยนะ
เออ
แต่พี่เจนนี่ค่ะสมมติถ้าน้องอยากเป็นนักช็อปแบบพี่เจนนี่เนี่ยทำผือเดียว
Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี ก็คือร้อยนี้อ่ะไปซื้อมาเลยมันดีนะเพราะว่าเขารองรับแบบ
ค่ะ
ห้าจี แล้วเขามาพร้อมชิป Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี แล้วก็แรมแปดกิกนั้นมันทำให้เครื่องแรงเร็วไม่สะดุดนี่เอออืม
ค่ะเขาบอกว่ารักแท้แพ้แดดดอนแดดที่ว่าเร็วเนี่ยมันแพ้นี่
มัน แพ้นี่จะแพ้ Samsung Galaxy เอ
เออ
สี่ สอง ห้า จี ค่ะนี่เครื่องเร็วแรงไม่สะดุดเปิดไล่ไล่แอปกับไม่กระตุกอืมที่สุดเลยแล้วก็มาพร้อมแบตความจุ
ค่ะ อืม
ห้าพัน มิลลิแอมป์อืมแล่นได้ยาวๆทั้งวันราคาก็ไม่แพงนะแค่แบบเออมื่นตอนตอน
ไอ้จ้า ค่ะ อุ้ย
เอาตังค์ที่ลูกพิงไปสมัคร OnlyFans นั้นเออมาซื้อนี่ก็ได้เราเสียไปเยอะไหม
ค่ะ
OnlyFans แต่ละเดือน
ก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ
เท่าไหร่
แต่ก็ไม่ค่อยพอ
<laughs> เนี่ยเอามาจากมื่นตอนตอนเนี่ยมาเจอเครื่องนี้ได้แบบเออคุ้มอย่างแรงเพราะว่าอะไรเป็นมือถือที่รองรับ
อืม
ห้าจี ของซัมซุงที่ราคาเบาที่สุดเบาว่าลงม่วงแล้วลงม่วงลงม่วงเบาฮะใหญ่ก็ไม่เบาเท่านี้ซัมซุง
อืม
เออ
Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี นี้
มันร้อยเวอร์
มันร้อยว่าเร็วว่าเป็นผู้นำก่อนค่ะ
ไอ้ยา
คือเมื่อเช้าเขาไปตั้งกระทู้คำถามไว้
ว่
เออ
ตอนยอน
า ว่า
เกี่ยวกับว่าส่วนใหญ่อันคนคนภายนอกเขาเข้าใจคนใต้เป็นผือบ้าง
อ่ะ อ๋อเหรอ
เออ
เออเออพันผือ
ข้อแรกพูดมาเยอะมากก็คือคนใต้ต้องกินแพท
อืม กินแพทอ๋
เออ
อืม
อพอใจด้วยอาหารที่เป็นเครื่องแกงเป็นจัดจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ใช่ แต่ถ้า
ค่ะ
เลยมองว่าคนใต้กินเผ็ดอืม
มันเป็นเครื่องเทศมันจะเป็นเครื่องเทศมันจะร้อน
อืม
อ่าแต่ถามว่ากินเผ็ดไหมคนรู้จักส่วนใหญ่ก็กินเผ็ดแหละแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่กินเผ็ดได
อืม อืม เอ้อ
เอออ่ะอันที่สอง
อันที่สองก็คือคนใต้เนี่ยมักจะผิวสีเข้ม
ผิวเข้มอืม
สีเข้มผมหยิกผมหนา
ๆไม่จริงเลยนี่ดูจากหนูได้เลย
ใช่
ดูจากหนูได้เลย
แต่คนแบบผู้พอเห็นว่าแบบมาจากไหน
อืม
เออ
อ๋อมาจากหาดใหญ่ อ้าวทำไมผิวขาวอ่ะ
อืม
เออ
เหมือนพี่ปอยตีบอกว่าเป็นคนภูเก็ต
อ่า ภูเก็ต
อ่า
เอ้าทำไมขาว
อ้าวทำไมขาวอ่ะ
เคยไปเรียนศิลปากรแล้ว
ค่ะ
เออ
ตอนนั้นโบราณคดีก็คือมีเพื่อนที่โรงเรียนติดมาอีกหนึ่งคนผู้หญิงเป็นลูกคนจีนเลยผิวขาว
อืม
เออ
ค่ะ
แล้วเราก็คือมาเป็นสาวเข้มมาเลย
เออเออ
เออ
ไม่มีใครเชื่อเลยว่ามันเป็นเพื่อนเรา
จริงป่ะ
อืมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องคนใต้แล้วแหละอาจจะเป็นเรื่องแบบความกักขระมากกว่ามั้งอาจจะเป็นเรื่องสันดานแล้วแหละ
ดูไม่น่าคบกัน
มีเรื่องไหนอีกบ้านอยู่ติดทะเล
เออ
อ่า
นี่เคยเจอบ้านอยู่ติดทะเลหรอไปทะเลบ่อยอะสิคือเราก็ไม่ได้อยู่ติดทะเลขนาดนั้นน่ะเออเคยเคยเจอโดนถามว่า
อืม เออ
ใช่
อุ้ยน้องว่า
แล้วเราก็ไม่ได้เที่ยวทะเลบ่อยขนาดนั้น
ใช
เออ่
ถูก
ไปทะเลบ่อยหรอเราอยู่บ้านอยู่ติดทะเลแน่เลยอะไรเราบอกว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะต้องขับขับ
เออเออ
อืม
รถเร็วนะแต่ต้องขับเร็วด้วยนะ
เออ
มันไม่ได้แบบเดินจากบ้านได้อ่ะเออในความ
เออ
เออ
คิดเขาคือแบบ
ต้องอยู่อย่างเงี้ยใกล้ๆเออ
อยู่ติดทะเลเลยเอออะไรอย่างงี้
ค่ะ
เออ
อ่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่หลายคนมองแล้วกันเราเราไม่ได้บอกว่าเป็นการแบบเข้าใจผิดเนาะแต่หลายคนอ่าถ้านึกถึงคนใต้จะนึกถึง
ค่ะ
character นี้แต่เราก็มานั่งพูดให้ฟังว่าจริง
อืม
ๆ แล้วอ่ะก็ไม่ไม่จะบอกไม่ไม่ไม่ใช่ทุกคนหรอกมันมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยอะไรเงี้ยแต่บางเรื่องก็ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมมันก็เป็นอะไรอย่างงี้ที่แบบเออหลาย
อืม ค่ะ
ๆ อย่างอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะถ้าคุณมีภาพของสาวใต้หนุ่มใต้อยู่ในหัวแล้ว หรือว่าหลงรักหนุ่มแบบเออหลงรักคนใต้อะไรอย่างงี้
เออ
ก็ลองแบบเออเออคอมเมนต์มาดูว่าภาพของสาวใต้หนุ่มใต้ในความคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงหรือว่าแบบเออคุณชอบสาวใต้หนุ่มใต้แบบไหนก็คอมเมนต์มาได
คอมเมนต์คอม้เมนต์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเราจะได้เอามานั่งคุยกันอีกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเนี่
เออ
ยโอเค ไปเซอร์เลยค่ะเพราะตอนนี้เขายั่งอะไรไว้คะ
อย่างโปรโมชั่น
โปรค่ะ โปรช็อปรับตรุษจีนนะคะ แจกอั่งเปาจุใจรับสิทธิพิเศษสูงสุด หกพัน บาท
จ้า
มันเหลวมีทั้ง Galaxy S Galaxy Note แล้วก็ Galaxy A นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่ Samsung Experience Store นะคะ และก็ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือว่าจะเป็นที่ samsung dot com ก็ได้อืมขอบใจอย่างแรกนะน้องนะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะพี่
ขอบใจค่ะอาวายมาร้อยกันเลยมามาทำร้อยกันนะ
ได้ค่ะ
เออ โอเค
ใครทำร้อยเชิญในครัว
ได้ค่ะอ่ะ ไปแล้วนะคะ ล็อกๆนะคะ วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ นี่ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี นะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะกำติดตามล็อกๆ ได้ไหมล่าวนะ อีพีหน้าอีทำอะไรก็ค่อยว่ากันนะ
ค่ะ
เลยโอเค ไปแล้วค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาษาใต้เป็นภาษาที่เก๋นะแล้วก็เนี่ยสมมุติถ้าคนฟังอยู่น่าจะเห็นว่าสำเนียงหนูกับพี่เจนนี่ก็ไม่เหมือนกันด้วย
อืม ไม่เหมือนกัน
เราจะเป็นสำเนียงฝั่งอันดามันของพี่เป็น
อ่าวไทยอ่าวไทยของฉันของฉันคือแผัดอ่าวไทยนี่คือไข่หมูกันดามันแต่แค่ฟังฟังเดียวกันนะฮะอ่ออ่าวไทยอ่ะก็สำเนียงก็ไม่เหมือนกันนะ
อ่าวไทย อ่า อันดามัน ใช่นี่สำเนียงจะแบบออก modern นิดนึง
อื
เออมี
ม สำเนียงของฟังนี่มันโหลดซึ่งว่ามันเป็นแบบ street หรอเป็นแบบเออนะ street แบบเออแบบอยู่พังงาอยู่อำเภออะไร
ภาษาใต้ ยุทธพุทธค่ะ
อะไรขึ้นชื่อดีกว่าครับคุณ
ตอนย้อน
อ่ามึงเลย
เลย
มึงเลยคนด่าเหรอหรือคนชอบ
คนด่า
คนด่าอย่างงี้
เพราะว่าไปลักขี้อย่าง
<laughs>
ล็อกล็อก